ก็คิดว่าใครมาสอยตัวท็อปของร้านไป ที่แท้เป็นแกเองเหรอกิจผมให้3 เท่า ผมขอเหมาทั้งคืนครับ
แต่ผมให้4 เท่า
เจนิว ผมให้5 เท่า ขอเหมาน้องหมวยไปเลย5 คืน
เออฉันยอมก็ได้
โธ่ไอ้กัว กล้าที่จะมาแข่งกับฉันเหรอ เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะไป ตื่นเต้นสิเราไม่เคยมาแบบนี้สินะ
ครับพี่ ผมรู้อยู่แล้วครับว่าพี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง
ไป
สวัสดีค่ะพี่เอ วันนี้พาลูกน้องมาด้วยเหรอคะ สนใจน้องปีใหม่เหรอคะ น้องปีใหม่ come on มานี่หน่อยจ้า
เอ้ยใจเย็นนะทิศ ที่นี่เขามีแต่น้องสายเอ็นห้ามไปละเมิดเขา เขาแค่มานั่งเป็นเพื่อนชงเหล้าให้เข้าใจไหม
เชื่อแล้วค่ะว่าไม่เคยมาจริงๆ แต่ทางร้านเราอ่ะให้บริการเองอย่างเดียวนะคะ คุณพี่ต้องเคารพกฎด้วยนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาไปที่โต๊ะ
เออแล้วเจนิวอ่ะวันนี้ไม่เห็นมาเชียร์เด็กเลยไม่มาเหรอ
พอดีว่าไม่ค่อยสบายอะค่ะอ๋อแล้ววันนี้พี่เอจะให้ใครมานั่งแทนเหรอคะ ให้มาเดี๋ยวตามให้ไหม
เฮ้ยระดับพี่อ่ะต้องตัวท็อปอย่างเดียว ไปเรียกน้องหมวยมา
เออพี่เอคะตอนนี้น้องหมวยยังไม่ว่างอะค่ะ พี่เอคะทางร้านยังมีน้องพึ่งน้องนุกแล้วก็เด็กใหม่อีกเยอะเลยนะคะ หนูอะ standby ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้เลิกกี่โมงอะ
อ้าวเฮ้ย ก็คิดว่าใครมาสอยตัวท็อปของร้านไป ที่แท้เป็นแกเองเหรอกิจ
เอ้ากิจนี่มันลูกน้องเก่าพี่นี่ครับ
ใช่ ก็มันนี่แหละที่พี่เป็นคนไล่ออกเอง
พูดอะไรอ่ะก็ระวังหน่อยนะอีกอย่างผมก็ไม่ใช่ลูกน้องของคุณแล้ว
อย่างแกมีปัญญามานั่งร้านแบบนี้ด้วยเหรอวะ แถมตัวท็อปซะด้วย
เฮียกิจเขาเป็นลูกค้าประจำที่นี่อะค่ะ แถมเขามาบ่อยด้วยนะคะ แล้วเขาก็
หน้าตาแบบเนี้ยคงจะมาทุบหลังลูกค้าในห้องน้ำ
ใช่ครับพี่ คนอย่างแกอะคงมีปัญญาได้แค่นี้มากกว่า
มาเดือชั่วโมงนี้พี่จะรับน้องหมวยเดี๋ยวพี่ให้เพิ่มเท่าหนึ่ง หรือว่าแกจะสู้
เขาให้มากกว่าไปเถอะเดี๋ยวพี่จะกลับแล้วเหมือนกัน
นึกว่าจะแน่ พี่เอนี่สุดยอดเลยพี่ไอ้กิจมันถึงไม่กล้าปามือด้วย ถึงกับหงอเลย
ฮะ อย่างมันน่ะเหรอจะมีปัญญาอะไรมาสู้กับพี่
ดื่มอะไรดีคะพี่วันนี้ เดี๋ยวหนูไปเตรียมให้ อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เอาเหมือนเดิมไหม
ได้จ้ะ
โอเคไหมคะ เดี๋ยวหนูจัดการให้
น่ารักนะเนี่ย
อืมพี่นี่เท่ที่สุดเลยพี่
เจ๊ ทำไมปีใหม่ไม่ได้เรทเท่าหมวยบ้างล่ะ ปีใหม่ไม่สวยหรอ
ก็หมวยเขาเอาใจเก่งไม่ได้เรื่องมากเหมือนหล่อนนี่
ใช่ อย่างลูกน้องพี่เออะมาทีไรก็เรียกแต่ปีใหม่ แต่ปีใหม่อะสิชอบไปทำหน้าเหม็นใส่เขาว่ะ
ก็หนูไม่ชอบแบบนั้นน่ะ เขาใจไม่ถึง เงินก็ไม่หนัก แถมยังดูเออเออเฉมเฉมยังไงก็ไม่รู้
ก็เขามือใหม่ไงแต่เขาดูชอบแกมากเลยนะ มาสองสามครั้งแล้วอะอะไรก็ปีใหม่ปีใหม่
แต่ถ้าปีใหม่อยากได้แบบหมวยก็ต้องเอาใจเก่งหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกร้านเราอ่ะคงไม่ให้ลูกค้าถึงเนื้อถึงตัวแค่พูดเก่งก็พอแล้ว
เจ๊ลูกค้ามานู่น
สวัสดีค่ะคุณเอคุณไอซ์
สวัสดีครับทุกคน เห็นปีใหม่บอกอยากได้น้ำหอมยี่ห้อนี้ ผมเลยซื้อมาให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิวะลูกน้องพี่สายเปย์ใจถึง ไปน้องปีใหม่เดี๋ยวฝากดูแลลูกน้องพี่ด้วย คุณนิวเยียร์ครับอย่าบอกนะว่าวันนี้น้องหมวยจะไม่ว่างให้ผม
คุณเอคะวันนี้มีน้องใหม่เข้ามาด้วยนะคะสนใจดูตัวน้องก่อนไหม
ไม่ครับพวกคุณก็รู้ว่าน้องหมวยของผม
แต่เฮียกิจเขา
ทำไมวะ แกจะมาแย่งน้องหมวยของฉันอีกเหรอ แต่วันนี้ฉันสู้นะ
เฮ้ย นี่แกกล้าท้าลูกพี่เอเหรอ พี่เออย่าไปยอมพี่
เอาสิ วันเนี้ยฉันจะให้หมวย2 เท่า
เจ๊ทำไมไม่มีผู้ชายมาแย่งจ่ายเพิ่มให้หนูบ้างอะ
คุณนิว ผมให้3 เท่า ผมขอเหมาทั้งคืนครับ
แต่ผมให้4 เท่า
พี่อย่ายอมนะ
เจนิว ผมให้5 เท่า ขอเหมาน้องหมวยไปเลย5 คืน
โหสุดยอดเลยครับพี่เอ ไงเกดจะสู้พี่เอไหม
เออฉันยอมก็ได้หมวยพี่ขอโทษนะที่พี่ไม่มีปัญญาสู้
โธ่ไอ้กัว กล้าที่จะมาแข่งกับฉันเหรอ เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะไป
ขอบคุณนะคะพี่เอที่ทำเพื่อหนูขนาดนี้
จำไว้น้องกระดูกมันคนละเบอร์ไปปีใหม่
ไม่น่าเลย ไอ้น้องหมวยไปเกือบแสน นี่ก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้วด้วย ไอ้แม่ก็ชวนไปอีก ถ้าไม่ไปเสียหน้าแย่เลย
โทษทีครับพี่เอซื้อของนานไปหน่อยพอดีพี่แหม่มเขาอยากได้กระเป๋าผมเลยไปซื้อให้
ดีว่ะมีเงินเปย์ผู้หญิงไม่ขาดเลยนะ
ก็ผมไม่ต้องไปเปย์แข่งกับใครเหมือนพี่เอนี่ครับถ้าต้องไปแข่งด้วยนะผมไม่สู้หรอก
ดูท่าเองจะชอบน้องเขาจริงจังนะ เห็นทุ่มเทจังเลย
ใช่ครับพี่ ผมว่า ผมตกหลุมรักน้องเขาแล้วแหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจริงจังกับผมแค่ไหนอะ
แม่มันก็เป็นแบบนี้แหละหรอ
นี่แกอย่าบอกนะว่าตกหลุมรักคุณไออ่ะ
เจ๊คนพวกเนี้ยเขาจะจริงจังกับเราไหมอ่ะ
แต่เท่าที่ดูคุณไอเขาก็รักแกจริงนะปีใหม่
ไม่รู้สิฉันคิดมาตลอดเลยอะว่าผู้หญิงทำงานแบบฉันจะไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะมาจริงจังด้วยหรอก
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ตกลงกันมากกว่าแต่ฉันไม่รู้นะสิว่าอายของเธอจะจริงจังด้วยหรือเปล่าแต่ฉันเห็นนะ ว่าเขาก็ชอบแกมากเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดหนูเจอรักแท้ขึ้นมาแล้วแฟนหนูไม่ให้หนูทำงานแบบนี้เจ๊จะว่ายังไงคะ
เจ๊จะว่ายังไงได้ล่ะการพบรักที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกดูแบบหมวยสิ เอ้าลูกค้ามาแล้วไปรับลูกค้าก่อนไป สวัสดีค่ะคุณเอคุณไอ
นี่ครับพี่ใหม่
คุณนิวครับ วันนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าคุณจะจัดใครมาให้ผม
ทุกคนคงรู้นะครับว่าต้องทำไงต่อ
เอาเลยพี่เดิมพันให้สูงสุดเลยพี่อย่าให้มันต่อรองได้
แหมพี่เอเงินเขาหมดแล้วมั้งเปย์หมวยไปตั้งหลายวันแน่
น้องหมวยอย่าพูดแบบนี้สิครับ พี่พร้อมให้หนูหมดเลยนะแต่หนูต้องอยู่กับพี่จนถึงปิดร้านนะ
โอเคครับ งั้นผมไม่สู้
โถ่เว้ยนึกว่าจะสู้
ตังค์มันคงหมดแล้วพี่ปล่อยให้มันพักไปเก็บตังค์หน่อยแล้วค่อยมาสู้กับพี่ใหม่ดีกว่า
ไปเถอะหมวยพี่คิดถึงจะแย่แล้ว
ไปจ้ะ
คุณอยากเล่า
นี่นั่งก่อนนะจ๊ะ
เอาแบบจัด ชุดใหญ่เลยนะครับ เต็มที่เลย
สุดยอดเลยพี่
ดูเลยสิ
ให้หนูเหรอคะขอบคุณนะคะพี่เอ
คุณไอคะเดี๋ยวปีใหม่ไปก่อนนะ
ได้จ้ะไว้เจอกันนะ พี่ วันนี้พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูไม่ค่อยกินเลย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกว่าจะลดหน่อย พุงเริ่มออกแล้ว
เดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะคะพี่เอขอบคุณนะคะที่เมตตาหนูมาตลอด
พี่ ไอ้กิจมันยังนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะ
มันก็มีปัญญาแค่นั้นแหละ แล้วน้องหมวยกลับไงครับให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูกลับเองได้
งั้นเรากลับเลยไหมพี่เช็คบิลแล้วเนี่ย ไปพี่ ไม่เป็นไรพี่ผมไหว
ขอบคุณนะคะคุณเอที่มาอยู่จนร้านปิดเลย
ตอนแรกเขาว่าจะไปส่งน้องหมวยครับแต่น้องหมวยเขาบอกเขากลับเองได้ งั้นผมกลับก่อนนะครับ
พี่ ไอ้กิจมันเอาอีกแล้วดูมันดิ เอามันเลยพี่
หมวยไหนบอกว่าเลิกงานแล้วอะ แล้วทำไมยังจะไปกับผู้ชายคนนี้ หมวยกลับบ้านกับพี่เดี๋ยวพี่ไปส่ง คิดชั่วโมงมาได้เลย
คุณเอคะ พอดีว่าทางร้านเราไม่มีนโยบายให้พาน้องกลับบ้านนะคะ
แล้วทำไมไอ้นี่มันถึงเอาเด็กลูกพี่เอผมกลับไปได้อะครับ
เอางี้คุณสู้เท่าไหร่ว่ามา
ชั่วโมงหนึ่ง แค่ไปส่งบ้าน ถ้าพวกคุณไม่ไว้ใจ นั่งรถไปกับผมก็ได้ แต่ขอแค่ อย่าให้หมวยกลับไปกับลูกน้องเก่าของผมก็พอ
ชั่วโมงเดียวเองเหรอคะ งั้นพี่เก็บเงินไว้เติมน้ำมันกลับบ้านดีกว่าค่ะ
พี่อย่าไปยอมนะ สู้
แล้วมันมีอะไรสู้พี่ได้ไหม เพราะเดิมพันแต่ละทีมันก็แพ้พี่ตลอด
<laughs> หมวย เงินที่เขาให้หมวย20,000นะพอหรือเปล่า
นี่แกรู้ได้ไงอะว่าลูกพี่ฉันให้เงินหมวยไป20,000หรือว่าแกขโมยเงินหมวยใช่ไหม
ขโมยอะไร ก็แฟนฉันเป็นคนให้มา
แฟน
ใช่ค่ะ กิจเขาเป็นแฟนหมวยเอง
หมายความว่ายังไง นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ
หลอกอะไรล่ะคะ พี่เดิมพันค่าตัวหนูเองนะ
คุณนิว คุณอธิบายเรื่องนี้มาเดี๋ยวนี้นะ
จะอธิบายยังไงล่ะคะ เด็กมันก็มีผัวของมัน ฉันจะไปห้ามมันได้ยังไง
แต่คุณทำแบบนี้มันเท่ากับหลอกลวงผมนะ
จะมาลงมาหลอกอะไรกันล่ะคะ คุณนะเข้าใจผิดไปเอง เด็กร้านเราก็เอาไว้แค่นั่งเป็นเพื่อนเท่านั้นเองค่ะ เขาทำหน้าที่ในเวลางาน แต่พอหมดเวลา เขาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ
ฉันจะบอกคุณตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเฮียกิจอ่ะเขาเป็นแฟนหมวย แล้วเขาก็มาดูแลหมวยทุกวัน แต่วันที่คุณมาคุณไปก่างกับเขาเองนี่
พี่เอ แสดงว่าสาวของพี่ถูกไอ้
ไม่ต้องพูดได้ไหม เป็นเพราะแกนั่นแหละชอบยุฉัน เงินฉันหมดแล้วเนี่ย แต่นี่แกก็คงจะเป็นแมงดาใช่ไหม
พูดจาให้มันดีๆหน่อยสิ เฮียกิจอ่ะเขาแทบจะเป็นหุ้นส่วนร้านอยู่แล้ว แถมอีกอย่างอ่ะเงินเขาน่าจะมากกว่าคุณ
เพราะฉันนี่แหละเป็นคนบอกทุกคนไม่ให้บอกแกเรื่องที่หมวยเป็นแฟนฉัน เพื่อที่แกจะได้เอาเงินมาให้แฟนฉันจนหมดตัวยังไงล่ะ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ทุกอย่างคุณเสนอขึ้นมาเอง จะมาว่าพวกฉันมันไม่ได้ ไปมาเดือกลับกัน หมวยปิดร้านด้วยนะ เจ๊ไปก่อนละ
เดี๋ยวรบกวนเชิญพวกคุณออกจากร้านด้วยนะคะ ฉันจะปิดร้านแล้ว ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะคะ
ใครจะมาวะ ฉันไม่มาแล้วเว้ย
ไม่ได้นะพี่ ผมต้องมาหาน้องปีใหม่ โอ้พี่
แกก็มาคนเดียวสิวะ ยุไม่เข้าเรื่อง
เอาพี่เอรอผมก่อนดิพี่
อ่ะปิดร้านกัน